แม่งกูหลุดเลย
หนู นี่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 
มัน
โอ้
หนู
อุ๊ย
ป้าเป็นคนยังไง
โอ้ย ใครอ่ะ
ป๊าป๊าไปปะ
อืม
ไปปั่นปะเอ้า
ทำไมกล้าเป็นมัดเลยอ่ะ เจ๊อยู่ไหนอ่ะ
มาบ้านไมเคิล
ตรงไหนวะ ผมไปด้วย
ก็วาร์ปไปดิ มึงวาร์ปมาจุดเกิดก่อนแล้วมึงก็ไปจุดนี้เนี่ยจุด18บวกอะ
บ้านไมเคิลนะ
มึงอย่าพูดเลย
ทับอะไรวะพี่ทับ S S อะไรนะ
ฮะ
ทับอะไรนะ
ทำทีพี
กดทับไม่ได้วะ
เขาอยู่บ้านไมเคิล
ตัวทีตัวที ไม่ใช่เพจดาวตัวที
เขาอยู่บ้านไมเคิล
TP ป่ะ
ใช่
มึงทับทีพีอ่ะ
จุดเกิดแล้วไปวงไหน
ไอ้เจ๊ไหนวะ
จุด18บวก
กูเข้ามาไมเคิลนี่
รีบเข้าไปทำไมอ่ะ มายืนตรงกูก่อนมายืนนะสี่ห้าคนไหนเฮียเออ
ผับเหรอ อยู่ผับอยู่ดีไหน บ้าน
เปล่าไม่ใช่พากูอยู่บ้านไมเคิลบ้านไมเคิล
พี่อยู่ไหน ไม่เคย
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
กูอยู่บ้านไมเคิลเดี๋ยวมึงว้ามามึงหันหลังมันก็เห็นกูแล้วนะอย่าเข้าไปในบ้านดิเฮ้ยกูดูบุหรี่มึงนอกเนี่ยไม่เห็นเหรอเออมายืนตรงกูให้หมดเลย เออมายืนรอแอลผู้ชาย
อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ
โอ้ยเจ๊โคตรแบบสุดยอดอ่ะ
เฮียก็เท่เลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอหัวชมพูคือใครอะหน้าตาไม่ทำเฮียอะไรเลยไปแต่งหน้าก่อนดิเฮีย ใครอะ
ทำไมกูตัวใหญ่จังวะพี่
ป้าอยู่ไหน
ยังชอบเลย
บ้านบ้านไมเคิล
อยู่หน้าบ้านไมเคิล
รอหนูอยู่ตรงหน้าวับมา
ฮัลโหล
ได้ได้ หนูมาเลยไอ้ยี่ดีเขามาต่อไอ้สัสยี่ดีเขามาต่อไอ้เหี้ย
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ต่อค่ะ
ฮัลโหลครับ
เหมือนปะวะไอ้ยี่เสียงกูเหมือนวะกูดัดได้ปะวะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่ได้เหรอ
ว่าไง
พี่ครับรับงานไหมครับ
พอดีหนูยังไม่ว่างอะค่ะตอนเนี้ย
โอ้โห เสียงแบบใหญ่มากเลยครับ
เฮ้ยมึงมาดิไอ้แป๊ะแป๊ะมาดิแป๊ะ
ฮัลโหล
มานี่แป๊ะ
ฮัลโหลครับรับงานเองบ้าง
มีใครรับงานไหมฮะมีใครรับงานไหมฮะ
เนี่ยผม
มีใครรับงานไหมฮะ
ครับรับครับรับไหมครับ
พร้อม
ออกไปดิ
เฮ้ยได้โปรดนี่ไม่เอา
เย็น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 
ไม่ไหวค่ะหนูรับไม่ได้
เดี๋ยวถามนี่
เนี่ย
อะไรวะ
เสียงอย่างแมน
ไอ้เจ้าพี่สกอตมึง
เฮ้ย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 เอา
ฮัลโหลฮัลโหลรับงานเอ็นป่ะครับ
รับงานเอ็นไหมฮะ
เนี่ย คนนี้รับงานป่ะครับเนี่ยบิกินี่
ไอ้สัตว์
เอ็นหมูหรือเอ็นไก่
เออ
มาดิมึงมาดิมึงไป
รู้สึกสำคัญเลยเหี้ย
ไอ้วิ่งหนี
แล้วจะเปิดมาจะใหญ่กว่าของผมปะเนี่ยครับ
ผมผู้หญิงครับ
มีใครรับงานเอ็นบ้าง
เจ๊อยู่ไหนอะ
เอาดีเอาดี
เจ๊อยู่ห้องไหนเนี่ย
อยู่บ้านไมเคิลบ้านไมเคิล
งานเอ็นไหมฮะพร้อมจ่ายราคาแพงฮะ
อยู่ปะวะ
ไม่ฮะ
โอ้เลย
โอ้โห
โอ้
ขอเสียงปกติได้ไหมฮะแต่ละคน
เท้า
ว่าไงคะ
ให้อยู่พูด
ได้ไหม
ให้อยู่พูดให้อยู่พูดอยู่พูดดิ
เอามาสักคนนะฮะ
อยู่พูดอยู่พูด
พี่หัวชมพูได้ฮะ
ผมว่าจะไม่โดนทับทีพีหนี
อยู่ไปไหนย่า
ใช่ครับบอกว่ายังไม่โดนทับซีพีดี
เนี่ยอยู่เนี่ย
เอออยู่โดนทับทีพีหนี
พูดพูดพูดสักประโยค
คนใส่แว่นออกมาเลยฮะ คนใส่แว่นคนนี้ฮะ ออกมาเลยฮะนี่คนที่ผมดัน
ฟังตาหน่อย
อะไรนะ
เอาหน่อยซาวแข่งกับซาว
ขอ test sound หน่อยฮะ
ไอ้กล้วยกล้วยได้กล้วยได้
เอาหมดเลยไหมพี่
กล้วยดีกล้วย
แท็ก
คนละ5M ไหมฮะ
เป็นไงเป็นไงซาวผมดีไหมพี่
มี20M
เดี๋ยวดิ
เอ้ยกล้วยดี
คนละ5M ไป
ได้เหรอได้เหรอคะ
เฮ้ย
เอาไหมนะ
ได้กล้วยได้
เอาไหมล่ะ
คนละ 5M
ไอ้กล้วยได้
สักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
มามามา
เอ็งอุ้มมาดิคนหนึ่งเอ็งอุ้มมาดิเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย
เรียบร้อยตามไปกวนเลย
ลอยไปแล้ว
เรียบร้อย
คือคงวิ่งหนี
ช่วยด้วยผมโดนไล่ ช่วยด้วยผมโดนไล่
อย่าทำน้องสิ
ไม่น่าได้ ฮะ
มาสักคนหนึ่งเลยฮะ
สุดอะ
ขอคนหนึ่งฮะ
ไหนล่ะ
เนี่ยฮะเอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้
สาวหน่อยสาวหน่อย
อย่า ผมโดนเล่นแล้ว
รัว เอารัวที่เอาไหมเอาไหมกูดี้
ไอ้เหี้ยก็เดียวไอ้สัส
เนี่ยคนนี้คนที่ผมดันอยู่อ่ะ
กูดี้ ไอเด็กเอง
คนนี้
F9 ดิ
กูพูดดิกูพูดดิกู
กูไอ้กูดิ
เออ พี่ชาย กูรับเองไอ้ยี่ร้อยกูโดนกูโดนกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
คนนี้เอาคนนี้ด้วย
ดูอุมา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 
ไปเขาไม่รับมา พี่สาวรับอุ้มหน่อยฮะ
ไม่รับอุ้มหรอก
เหี้ยมีแต่ตัวหื่นทั้งนั้นเลยอะอะไรวะ
เออพี่คนเดียวก็ไปพี่คนเดียวก็ไปคนเดียวก็
ไม่สนใจหนูหรอ
ไอ้เฉาก๊วยไอ้ต้องร้องสุดชีวิตเลยนะไอ้เฉาก๊วย
โดนอุ้มไปแล้ว
ไปแล้ว
กูโดนแล้วกูโดนตุนแล้ว
หาทำโง่แต่ละคน คุณวีเนี่ยเอาด้วยเหรอ
ไม่อะ เราไม่ตามไปดูอ่ะ
ไปแล้วครับ
จะทำพี่หนูเลย
อย่าทำพี่หนูได้ไหมคะ
พี่หนูยังเด็กอ่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อย่าทำพี่หนูได้ไหมคะ
โอ้ไอ้เหี้ยพวกนี้มันหื่นจังวะ
อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ
ไอ้เหี้ยตัวหื่น
มันไม่เข้ามาเหรอ
พี่เบียร์เดินงานเนี่ย
140เออ
เอ้ยอะไรวะน่ะ โอ้แกจะจุ่มอีกแก
จุ่มเหี้ยอะไรไม่ใช่กู
จุ่มดีสัตว์
ใครไม่ยุ่งกับพี่ชายกูวะ
กดไปกดไป
ไหนอ่ะ
เฮ้ย ไม่ยุ่งกับพี่ชายกูทำไมวะเฮ้ย
ฮัลโหล
หนี
เกี่ยวอะไรกับเขาอ่ะ
ป้าหนูพูดเองหนูพูดเอง
มึงไปบอกลูกมึงสิอย่ามาโหนนะ
ฮัลโหลค่ะ
เฮ้ย
ฮัลโหล
ดีกว่า
ฮัลโหลได้ยินไหม
อาแจ๊ดูใครวะน่ะเวอร์ลินเหรอ
<laughs>
เอาเริ่มเลยพี่เอาเลย
ฮะ
เอ้ยอย่างหาย
พี่สาวคืนได้ไหมคะ
ตรงนี้เลยเหรอ
แม่งเลย
ขอพี่สาวคืนได้ไหมคะ
ดูของ
ไม่พี่สาวพี่
ดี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 
อะไร
กูออกเลยกูดิ้นออกเลยกูดิ้นออก
เอ้าหลุด
กูดิ้นออก
ไม่เต็มไปหมด
กูดิ้นออกกูดิ้นออก
เอ้พี่สาวหลุดแล้ว
แจ๊คมันไม่ใช้เนี่ย ที่มันดึงคอ
พี่เสียไปเท่าไหร่วะ
ไม่ยัง
อ๋อ
พี่เบียร์เราไปล่า
ก็ว่าของฟรีมันแปลก
ยังจะล่าอีกเหรอ
กูเดินตุดบิดแล้วว่า
กูได้อยู่เลยกูได้เลยกูได้เด็ก
กันได้
เอากูแข็งมาก
เสียงกู
กูเด็ก
ประชุมกันแล้วไอ้เหี้ยมึงผู้หญิงจริงวะเนี่ย ไอ้เบนซ์ไม่ไหนวะไอ้เบนซ์อะ
อุ้ยโหล โหลโหล โหลครับสวัสดีดิ
สวัสดีค่ะ
เออเหอะว่าสาวแท้ว่ะพี่สาวแท้แบบแท้อะพี่
มีแต่มิจฉาชีพ
แม่งมีแต่วิชาชีพมาตอนในเวลาเนี่ย
สาวแท้นี่ไม่มีแล้วครับ
บอก
อ่ะขอซาวเสียงทุกคนนะฮะ ขอแบบ3 วิ
มีอะไรมาแลกมา
บอกว่าถ้าได้สาวก็โอนตังมาก่อนดีบอกดิ
25ฮะ แต่เสียงยังไม่แตกเลยก็ไม่เข้าใจ
โอนเงินมาก่อนนี้ก่อนดิโอนเงินมาให้
เบนแต่ง
ฮะ
แต่งตัวก่อนอะไร
กดทับทับทับแล้วก็
เฮ้ย อะไรนะอะไรนะ
ไอ้วะ
คนไหนคนไหนคนไหนเมื่อกี้
สนใจครับสนใจครับสนใจครับ
คนไหน
เบียร์
เมื่อกี้คนไหนเมื่อกี้คนไหน
เป็นผู้ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กู
เนี่ย
ผู้หญิง
ไม่ใช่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 
ผู้หญิงจริงผู้หญิงจริง ไม่ผู้หญิงจริง
คนไหน
ผู้หญิงจริง
กระปี้กระเป๋าเลยเว้ย
ไหนคนไหน
ถามจริงยูต้องมาเจอแบบนี้ด้วย
แต่กูปองไม่ได้
ไอ้บอบอกเบาแต่เดี๋ยวโดนแบนไอ้เหี้ยโดนแบน
อ๋อ
เดี๋ยวโดนแบน
อ๋อ
เสียงค่อยๆออก
ผู้ชายก็เอาได้แล้ว
กูไม่